กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมพร้อมแล้วค่ะวันนี้อาจารย์จะคุยเรื่องชายแดนกัมพูชานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับมีเสียง
เชิญค่ะ
เสียงดนตรีแทรกไหมครับเนี่ย
อ่านิดหน่อยค่ะอาจารย์ได้อยู่
อ๋อพอดีผมผมอยู่ที่วัดกำลังทอดกฐิน
อ๋ออ๋อทอดกฐินอยู่นะสาธุค่ะ
ที่หนองคายอยู่หนองคาย
ค่ะ
อ่าวันนี้มาพูดเรื่องชายแดนเขมรติดตามสถานการณ์อยู่ปัญหาของชายแดนเขมรณเวลานี้
ค่ะ
ผมมันผมไม่ใจแหละครับว่าทำยังไงแต่ว่าเป็นห่วงว่า แม่ทัพภาคว่าอย่าง กันไปอีกอย่างนายก
อืม
รัฐมนตรีกลาโหมอย่างนึงคือความไม่ชัดเจน การวิพากษ์วิจารณ์เออ ห่วงนะ
ค่ะ
อยากว่าเออรัฐบาลก็แถลงเลยไหมว่าจะดำเนินการอย่างไร จะบอกจากเบาไปหาหนักนะเบายังไงหนักยังไง แล้วรู้ว่าจะทำยังไงคือวันนี้หลายคนตรงกันว่ามันไม่ค่อยชัดเจนนะคือกลาโหมก็ไปอีกทางนึงและไม่พูดแสดงความเห็นต่างๆไปอีกทางนึง
ค่ะ
อยากจะฝากถึงคนเกี่ยวข้องนะครับพูดให้มันชัดเบาหนึ่งครับไงหนักหนึ่งครับจะดำเนินการยังไงก็ว่ากันไป
ค่ะ
เราเราเอาเรื่องของชาวบ้านมานั่งทะเลาะกันเองผมว่ามันไม่ค่อยดีหรอกครับ
ค่ะ ค่ะนะวันนี้เริ่มจากท่านแรกคุณสมยศค่ะอาจารย์คุณสมยศบอกว่าลูกชายจดทะเบียนสมรสแล้วก็มีแบบทะเลาะกับภรรยานะคะ
อือฮึ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยลูกชาย ถูกจำคุกระหว่างรอประกันตัวนะคะแล้วฝ่ายลูกสะใภ้เนี่ยก็ขนย้ายข้าวของทุกอย่างออกจากบ้าน นะเขาก็เลยสงสัยว่าเราในฐานะเป็นพ่อเนี่ย ดำเนินการกับลูกสะใภ้ได้ยังไงบ้างเพราะว่า บ้านเป็นชื่อลูกสะใภ้ผ่อนส่งแต่ว่าทรัพย์สินภายในบ้านเนี่ยลูกชายเป็นคนออกเงินซื้อค่ะอาจารย์
จดทะเบียนสมรสต้องตามกฎหมายครับ
ถูกจดทะเบียนถูกต้องค่ะอาจารย์
ถ้าถ้าถูกต้องมันมันมันจริงๆต้องคนละครึ่งอยู่ ใครจะพอ กันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเอาตัวลูกชายออกมาก่อนคือประกันตัวนั้นก่อนแล้วให้ เองดีกว่าครับ
นะคะอาจารย์คะสัญญาณขาดช่วงให้ให้ประกันตัวลูกชายออกมาแล้วยังไงนะคะ
ขอประกันตัวลูกชายมาก่อน และให้ลูกชายออกมาจัดการเองดูดีกว่าครับ
อ๋อ
เรา พ่อสามีไปไปก้าวก่ายมากเดี๋ยวก็ไปทะเลาะกับอ่า
ลูกสะใภ้ซะอีกใช่ไหมคะค่ะ
ฝั่งนู้นอีกครับ ได้ ได้ครับ
ส่วนคุณญาณพัฒน์นะคะอยากจะทราบว่า นะจากข่าวที่บอกว่านายทหารระดับสูงสั่งห้ามคุณกันจอมพลังเข้าพื้นที่ในการไปช่วยทหารนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบังเกอร์การสร้างถนนตอนนี้กำลังจะสร้างรั้วชายแดนแต่ว่าโดนสั่งห้ามแบบนี้
อืม
อาจารย์คิดว่าทำไมคะเนี่ยเขาทำดีทำแบบช่วยเหลือประเทศชาติประชาชนทำไมทำไมต้องห้ามคะอาจารย์
คือวันนี้คนห้ามจริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใคร
ค่ะ
หรือใครมาบอกคุณกันและคุณกันพูดก็ไม่ชัด
ค่ะ
ผมจะพูดกันตั้งเริ่มต้นรายการเอาให้มันชัดที่จะทำยังไงเนี่ยเรามานั่งทะเลาะกันเองทำไมนะครับผมบอกกองทัพเอ่ยรัฐบาลเอ่ยจะเอายังไงพูดแล้วกันก็เดินตามนั้นคุณจะไปล้ำหน้ามันก็ไม่ดีมันมันมันคล้ายๆกับเราต้องเป็นหนึ่งเดียวเพื่อต่อสู้กับต่างชาติครับผมอยากผมอยากอยากความชัดเจนแต่ถ้าทหารพูดอย่างนั้นจริงก็ไม่น่าจะถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณทศพลก็สอบถามมาบอกว่าวันนี้วันที่สิบแล้วถ้าหากว่าไทยเรายังไม่เด็ดขาดเนี่ยอาจารย์ว่าปัญหามันจะยืดเยื้อไปอีกสักแค่ไหนล่ะคะ
มันก็ต้องยาวแหละครับคือผมผมผมคิดว่าเดือนนี้มันต้องจบนะ
อืม ค่ะ
ต้องจบเหมือนเมื่อวานที่ผมสนานนะผมบอกกับประชาชนด้วยผมบอกว่าเราเดินตามแนวเส้นเส้นเส้นเขตแดนเราได้ไหม
ค่ะ
ถ้ามันอยู่ข้างในก็ล้อมแล้วก็จับก็จบแล้วนะครับไปเหมือนกับคุณวีระสมคิดเคยโดนจับใช้สไตล์เดียวกันไปได้ครับ
ค่ะค่ะแล้วก็คุณบุรพาอันนี้สอบถามเรื่องน้ำท่วมซ้ำซากในจุดเดิมๆนะคะซึ่งก็บอกว่าหลายที่เนี่ยก็โดนแบบทุกปีเป็นประจำนะคะก็เลยอยากจะสอบถามอาจารย์ว่าอาจารย์พอทราบไปว่าประเทศไทยเราเนี่ยเขาบริหารจัดการน้ำยังไงทำไมมันแก้ปัญหาไม่ได้ท่วมซ้ำซากทุกปีอะค่ะ
คือมันคณะกรรมการดูแลเรื่องนั้น จะลองลุงป้อมเป็นประธาน
ค่ะ
แต่ตอนผมไม่ทราบพอตอนพอตอนพรรคการเมืองรัฐบาลไปแล้วใครประธานไม่รู้แต่ก็เห็นด้วยว่าเราไม่ได้แก้ไขแต่ก็ซ้ำซากอยู่อย่างนี้จะลอกทองก็ไม่ลอกลอกคูคลองก็ไม่ลอกอันนั้นนะครับผมว่า ก็ต้องดูว่ารัฐบาลชุดจะทำยังไง
ค่ะ
หรือใครเสนอนโยบายต่อไปนโยบายเรื่องน้ำต้องประกาศให้ประชาชนทราบด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปคุณรัศมีนะคะเขาอยากจะขอความคิดเห็นอาจารย์ว่าวันนี้ที่ครบกำหนดที่เรายื่นเดดไลน์ให้เขาว่ากัมพูชาต้องออกจากพื้นที่เนี่ยนะคะถ้าก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะคะอาจารย์คิดว่าแนวทางที่เราควรทำเนี่ยทำยังไงต่อดีคะเนี่ย
ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมมีอำนาจผมจับหมดเลย
จับเลยนะคะ
จับหมดเลยเอาจะเอาเอากรมป่าไม้เอากรมอุทยานเอาตชดแล้วทหารเป็นกำลังเสริมจับก่อนเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะส่วนท่านสุดท้ายคุณพีระนะคะก็สอบถามมาบอกว่านะการที่คนไทยไปมีผลประโยชน์ในกัมพูชาเนี่ยมันก็เลยทำให้ปัญหายืดเยื้อไม่จบไม่สิ้นทำยังไงก็ไม่เด็ดขาดไม่กล้าแก้ปัญหา เราถามความคิดเห็นอาจารย์เนี่ย
คือวันนี้ผมว่าเราต้องเปิดเผยความจริงในใครไปทำธุรกิจที่กัมพูชา
ค่ะ
มากๆเนี่ยต้องเอามาแฉกันดูแล้วเราจะใช้มาตรการยังไงก็ว่ากันอีกทีนึงครับ
ค่ะวันนี้เข้ามาหกคำถามรวมกับเมื่อวานก็เป็น หนึ่งพัน กับอีกห้าคำถามแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับวันนี้ก็ฝากฝากบุญจากหนองคายไปให้แฟนโสภด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะอนุโมทนาค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูง